เอาละครับทุกคนวันนี้เนี่ยคุณก็อยู่ในรายการสรุปมังงะ My Hero Academia ตอนที่ สามร้อยสามสิบแปด แหมในตอนที่แล้วเนี่ยได้เปิดเผยหน้าของโทรุมาแล้วด้วยนะทำเอาแฟนๆของ My Hero เนี่ยตื่นเต้นชอบใจกันมากๆเลยนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเริ่มคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับไป เริ่มเรื่องมานักเรียนภายในห้อง หนึ่ง เอ แล้วก็ครูภายในโรงเรียน ยู เอ เนี่ยต่างปรึกษากันนะครับว่าจะทำยังไงกับอาโอยามะและครอบครัวของอาโอยามะดี เพราะว่าถึงแม้ว่าอาโอยามะเนี่ยจะยอมรับสารภาพความผิดที่กระทำไปก็ตามแต่ว่าการกระทำครั้งนั้นที่ขายข้อมูลของทางฝั่งฮีโร่กับออลฟอร์ วันเนี่ยมันเป็นความผิดที่ร้ายแรงมากๆคือไม่สามารถยกโทษและปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปได้ง่ายๆนะครับ แถมทางฝั่งของตำรวจเนี่ยก็ยังไม่ยอมเชื่อใจอาโอยามะและครอบครัวอีกด้วยเดกุนะครับที่รู้ว่าอาโอยามะเนี่ยเป็นคนยังไงจึงจะเชื่อใจอาโอยามะและยอมรับในตัวอาโอยามะอีกครั้งหนึ่งคือนักเรียนภายในห้อง หนึ่ง เอ เนี่ยต่างทำสีหน้าที่โศกเศร้ามากๆที่ได้รู้ว่าอาโอยามะเนี่ยเป็นคนทรยศแต่ถึงแม้ว่าทุกคนจะทำหน้าโศกเศร้าก็เถอะแต่ทุกคนเนี่ยก็รู้ดีนะครับว่าอาโอยามะเนี่ยเป็นคนยังไงจึงเชื่อใจอาโอยามะอีกครั้งหนึ่งและให้โอกาสอาโอยามะเพราะว่าอาโอยามะเนี่ยและครอบครัวถูกบังคับขู่ฆ่าโดยออลฟอร์ วันอย่างไม่มีทางเลือกเลยนักเรียนห้อง เอ ทุกคนเนี่ยจึงให้อภัยอาโอยามะนะและนักเรียนภายในห้อง เอ นะครับต่างคิดกันว่าอาโอยามะเนี่ยเป็นคนสำคัญที่จะทำให้ทุกคนหรือทางฝั่งของฮีโร่เนี่ยเข้าถึงตัว ออลฟอร์ วัน ได้ง่ายยิ่งขึ้นแต่ก็อย่างว่าแหละ ออลฟอร์ วัน เนี่ยเปรียบเทียบอาโอยามะเป็นเพียงแค่ไฟแช็กเก่าๆอันนึงถ้าไฟแช็กอันนั้นหมดประโยชน์เมื่อไหร่ก็สามารถทิ้งได้ตามใจต้องการของตัวเองจึงอาจจะทำให้เข้าใกล้ตัว ออลฟอร์ วัน ไปยากอีกระดับหนึ่งเลยบาคุโกในตอนนี้เนี่ยก็อยากที่จะสั่งสอนอาโอยามะด้วยการใช้ท่าไม้ตายระเบิดอัดหน้าอาโอยามะสักห้ารอบโทษฐานที่มาหักหลังพวกห้องเดียวกันได้แต่ว่าอาจารย์ไอซาวะในตอนนี้นะครับก็ได้บอกไปว่าฉันต่างหากที่ต้องเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้เพราะฉันน่ะประมาทและรู้ตัวช้าเกินไป และแถมอาจารย์ไอซาวะในตอนนี้ก็ยังเคารพการตัดสินใจของพวกห้อง เอ ด้วยก็คือเรื่องที่ว่าจะเชื่อใจและให้โอกาสอาโอยามะอีกครั้งหนึ่งอาจารย์ไอซาวะเนี่ยจึงได้คิดแผนเด็ดๆขึ้นมาเพื่อที่จะวางแผนตลบหลัง ออลฟอร์ วัน อาจารย์ไอซาวะจึงได้สั่งให้ตำรวจเนี่ยปิดหูปิดตาเรื่องอาโอยามะและครอบครัวไว้ แต่ว่าทางฝั่งของอาโอยามะและครอบครัวเนี่ยจะไม่สามารถรู้ถึงแผนการนี้นะครับอาจารย์ไอซาวะเนี่ยจึงได้สั่งให้ตำรวจเนี่ยปิดหูปิดตาอาโอยามะและครอบครัวไว้ และอาจารย์ไอซาวะก็ได้อธิบายแผนให้กับทุกคนที่อยู่ตรงนั้นฟังแต่ว่าเนื้อหาภายในแผนหรือว่าแผนการเนี่ยในตัวมังงะเนี่ยไม่ได้เฉลยในตอนนี้นะครับก็ต้องรอติดตามกันในตอนหน้านะว่าจะเป็นแผนการที่ work หรือเปล่าในตอนนี้นักเรียนภายในห้อง หนึ่ง เอ ทำสีหน้าที่โกรธและจริงจังกับแผนนี้สุดๆเลยราวกับว่าแผนการนี้เนี่ยมันจะ work จริงๆ อยากรู้แล้วสิว่าแผนการนี้เนี่ยมันเป็นแผนการยังไงที่จะตลบหลัง All for One และในตอนนี้ตำรวจเนี่ยก็ได้พาอาโอยามะและครอบครัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งเมื่ออาโอยามะและครอบครัวกำลังเดินจากไปมิโดริยะเนี่ยก็พยายามที่จะเรียกชื่ออาโอยามะแต่อาโอยามะในตอนนี้ก็ไม่ได้ตอบเพราะรู้สึกผิดมากและได้ก้มหน้าเดินจากไปพร้อมกับครอบครัวเหล่านักเรียนห้อง หนึ่ง เอ เนี่ยก็ต่างเตรียมพร้อมสำหรับแผนนี้เพื่อที่จะล้ม All for One ให้ได้ไม่ใช่เพียงแค่ร่างกายแต่ต้องเป็นทั้งร่างกายจิตใจ และอัตลักษณ์ที่พัฒนาถึงขั้นเกือบจะสุดอ๋อและอีกอย่างเลยก็คืออุปกรณ์ support ของเหล่าฮีโร่เดกุก็รู้ตัวดีนะครับว่าการที่จะสู้กับ All for One shigaraki หรือพวก villain เนี่ยมันเป็นศึกที่หนักมากๆจึงคิดที่จะอัปเกรดพัฒนาตนเองโดยหาอุปกรณ์ฮีโร่ชิ้นใหม่มาใช้อะนะเดกุเนี่ยจึงได้เดินไปแผนกพัฒนาอุปกรณ์ฮีโร่ของโรงเรียน ยู เอ เลยแหมเมื่อเดินไปถึงหน้าห้องปุ๊บเนี่ยก็เกิดระเบิดขึ้นหน้าห้องนั้นจนในที่สุดเนี่ยภาพมังงะก็ตัดมาที่มิโดริยะเนี่ยล้มลงอยู่กับพื้นและได้มีหน้าอกของฮัตสึเมะเนี่ยทับหน้าของมิโดริยะเต็มๆเลยนะครับมิโดริยะในตอนนี้เนี่ยก็รู้สึกเขิน ฮัตสึเมะเนี่ยจึงได้กล่าวทักทายมิโดริยะไปโดยที่มิโดริยะในตอนนี้ก็ทำสีหน้าอึดอัดหายใจไม่ออกและหน้าแดงเลยนะครับโอ้โหคือฉากนี้เนี่ยมันเคยมีมาเหมือนกันนะครับในอนิเมะตอนก่อนๆจำไม่ได้แล้วว่าเป็นตอนที่เท่าไหร่นะ และตัวอย่างที่หลุดมาก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคงั้นเรามาพูดคุยกันนิดหน่อยแล้วกันนะแผนการของอาจารย์ไอซาวะเนี่ยจะ work จริงหรือเปล่าเป็นแผนการที่ปีหนึ่งห้อง เอ ทุกคนเนี่ยต้องมาร่วมมือกันนอกจากอาโอยามะนั่นแหละแต่ก็ยังว่านะครับการที่จะเข้าถึงตัว All for One โดยใช้อาโอยามะเป็นเหยื่อล่อเนี่ยมันค่อนข้างเป็นอะไรที่น่าจะเป็นไปได้ยากนะเพราะว่า All for One เนี่ยเปรียบเทียบอาโอยามะเป็นเพียงแค่หมากตัวหนึ่งเท่านั้นไม่ได้สนใจอาโอยามะหรือครอบครัวด้วยซ้ำไปแต่ถ้าแผนการมัน work และน่าสนใจกระตุกจิตกระชากใจ All for One จริงๆมันก็น่าจะสามารถล่อ All for One ออกมาได้เหมือนกันนะแต่ผมว่าแผนการนี้น่าจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับเพราะ All for One เนี่ยมันเก่งและฉลาดมากๆเลยหนำซ้ำบางทีระหว่างที่อาจารย์ไอซาวะดำเนินแผนการอยู่เนี่ย All for One อาจจะรู้แล้วก็ได้ว่าอาจจะโดนตลบหลังและ All for One จึงได้เล่นคืนกลับอีกครั้งหนึ่งเป็นการตลบซ้อนตลบเลยนะคือถ้าแผนของอาจารย์ไอซาวะที่คิดขึ้นมาเนี่ย work จริงๆนะครับก็อาจจะทำให้ All for One หรือว่า villain เนี่ยจะดำเนินแผนการของตัวเองได้ช้าไปยิ่งขึ้นเพราะต้องมารับมือกับเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าแต่ผมก็คิดว่าแผนการนี้เนี่ยอาจจะกระทบ All for One เพียงเล็กน้อยนะน่าจะไม่สามารถทำให้ All for One เนี่ยเสียหายครั้งใหญ่ได้นะ โอเคนั้นขอพอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับซึ่งคำพูดไหนของผมที่มันยังไม่ดีพอหรือว่าคำพูดไหนของผมที่มันยังผิดอยู่ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับและท่านผู้ชมเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เสมอเลย อยากจะแนะนำตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะเพื่อให้ช่องเราเนี่ยพัฒนาไปถึงขั้นที่ดีจริงๆคนดูสามารถฟังเนื้อหาบรรยายของผมแล้วรู้เรื่องนะครับโอเคนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งรอไว้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายสวัสดีครับกดติดตามด้วยล่ะ